สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนจ้ายายหวีพาเลาะ LIFESTYLE มีพาพี่น้องมาเบิ่งผลผลิตปลูกผักปลูกหญ้ากินอยู่ในต่างแดนเฮาจ้าทุกคนจ้า อันนี้ใบแมงลักทุกคน ใบแมงลักโตยากมากจ้าพี่น้อง ผู้ใดปลูกได้ก็โอเคจ้าเพราะว่ามันเฮาปลูกแบบธรรมชาติเนาะหว่านเม็ดแล้วมันก็ขึ้น ปีนี้ช้านะทุกคนนะปกติช่วงยายหวีเก็บเห็ดนี่สิออกต้นสูงประมาณส่ำนี้เลยจ้ะนี่ โหระพาส่ำโหระพาแล้วปีนี้ช้าจ้ะทุกคนบ่รู้คือกันว่ามันเป็นหยังเนาะ จ้ะ อาจจะเป็นนำดินก็ได้ยายหวีสิเอาดินใหม่มาใส่อยู่จ้าถ้าปลูกปีหน้าเนาะ นี่ใบแมงลักทุกคนพอได้เก็บใส่แกงเห็ดใส่หยังกินเนี่ยเนาะ อันนี้ก็ยายหวีกับโหระพาทุกคนนี่เห็นบ่ สิเก็บไปกินกับก๋วยเตี๋ยวอยู่จ้ายายหวีสิเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวอยู่ จ้าทุกคน ฝั่งทางนี้ผักกาดหินจ้ะนี่ปลูกรอบที่สองจ้ะทุกคนนี่ผักกาดหินบ้านเฮาเลยทุกคนนี่ พอได้กินกับลาบ ผักกะหลายทุกคนอันนี้ผักอะไรนะผักฉ่อยทุกคนกวางตุ้งฮ่องกงนะทุกคน มันมีแมงกินทุกคน มันมีแมงมีทากกินทุกคนเห็นบ่ ผักสลัดยายหวีเห็นบ่ทุกคนนี่ อันนี้หว่านใหม่เด้นี่ทุกคนขึ้นใหม่กวางตุ้งก็ยังเหลืออยู่จ้ะนี่ ยังเหลือให้กินอยู่เพราะว่าโอ้แมงบ่งจ้ะนะทุกคนแมงบ่งบ่แม่นทาก ทากก็มีทุกคนอันนี้ก็ watercress นะทุกคนนี่ watercress มันร่วงลงมาอีกมันแก่แล้วมันร่วงเม็ดเกิดขึ้นอีกเต็มแล้วพุ่นทางฝั่งทั้งหมดทุกคน จ้ะ แตงยายหวีก็บ่งามจ้ะปีนี้เห็นบ่ แตงบ่งามบ่ใหญ่ทุกคนพุ่น จ้ะ มีต้นเดียวตัวนี้ ปลูกแล้วมันทากมันกินหรือมันเน่าเป็นหยังบ่รู้นะทุกคนอันนี้ก็ขึ้นฉ่ายทุกคน ขึ้นฉ่ายไทยในต่างแดน ปลูกรอดฮอดอันปีหน้าพุ่นนะทุกคน แต่ว่าต้องปิดกีเวกเฮาไว้ทุกคน มันก็จะเป็นดอกยายหวีสิให้เบิ่งต้นที่ยายหวี ปลูกไว้ตอนที่มันอันปีกายนี่เนาะ นี่จะกำลังงามเลยทุกคนผักบุ้งยังคงได้แค่นี้แหละทุกคน ไม่รู้มันเป็นอะไรปีนี้ผักบุ้ง จ้ะ จ้ะทุกคนงามบ่ ขึ้นช่ายยายหวีจ้ะทุกคน ปลูกขึ้นช่ายไทยในต่างแดนทุกคนนี่ ยายหวีต้องมาเก็บอันนี้ออกนะนี่เห็นไหม เก็บอะไรนะเขียวๆนี่มันเป็นเปลือกไข่ทุกคนเปลือกไข่เราบ่รู้ หดน้ำไปหดน้ำมามันจะเป็น มอสขึ้นสิแม่ จ้าทุกคน จ้ะ ขึ้นฉ่ายไทยในต่างแดน ฝั่งนี้ก็ผักกาดหินฝรั่งยายหวีปั่นกินทุกมื้อเลยจ้ะนี่ รูโคลาทุกคน ปั่นกินมันบำรุงตับบำรุงไตจ้ะทุกคนนี่ ผักพื้นบ้านของคนเยอรมันทุกคน จ้ะ เก็บไว้เข้าน้อยๆ พอได้ปลูกผักปลูกหญ้ากินทุกคน แตงกับพี่น้อง ได้กินสามหน่วยแล้วจ้ะ แตง ตัดใบมันออกเนาะ ได้กินอยู่คงจะสิงหาพุ้นจ้ะ สิงหา ตุลา กันยาไปพุ้น นี่ผักบุ้งเหลือ ได้แค่นี้ผักบุ้งทุกคนปีนี้ แล้วก็พริก มันสงสัยมันติดมากับอันนี้แหละ อันนี้อะไรนะเนี่ย ผักบุ้งจีนจ้ะ นี่ผักกาดหินซุมหนึ่งทุกคน อันนี้ก็ไว้ถ้าเอาแนวปีหน้าทุกคนนี่ ผักฉ่อย กวางตุ้งฮ่องเต้ทุกคน จ้ะ นี่จ้ะทุกคน ผักกาดหินเด็ดกินกับลาบกับก้อย ปั่นกินทุกมื้ออยู่นะจ้าทุกคน อันนี้ใบบัวบกจ้ะ กำลังงามอันนี้ นี่แหละจ้าทุกคน อันนี้บ่รู้ว่าเป็นหยังทุกคน บ่งามขึ้น ใบขาวๆ เขาเขียวไป อาจจะเป็นนำดิน เดี๋ยวปีหน้ายายหวีจะเปลี่ยนดินใหม่จ้ะทุกคน จ้ะ ผลผลิตของเฮาในปีนี้เนาะ จ้ะ นี่ก็ซุกินีพี่น้อง ผู้ใดได้เบิ่งก็จะเห็นอยู่เนาะทุกคน ยายหวีรีวิวไปคลิปสั้นอยู่ อันนี้ดอกตัวผู้มั้งสงสัยเนาะทุกคนเนาะ ได้กินสี่หน่วยห้าหน่วยอยู่เด้อจ้า อย่าว่าเด้อ ปีนี้ซุกินีทุกคน เปลี่ยนหม่องปลูกจ้ะ กำลังออกสามหน่วยเลย ไปใส่แกงเห็ดเนาะทุกคนเนาะ นี่เนาะ หวานหวานทุกคน ฝั่งนี้ยายหวีก็ปลูก <coughs> จ้า ขออภัยทุกคน อันนี้กำลังออกหน่วยนี่สีเขียว หน่วยฝั่งนี้หน่วยหลายๆ จ้ะ ซุกินีกลม จ้าทุกคน ฝั่งทางนี้ก็บรอกโคลีทุกคน ยายหวีอัปโหลดคลิปลงไปแล้วเนาะ บรอกโคลีก็ได้ บรอกโคลีโคลบีกินไปสามสี่หัวแล้วจ้า โคลบียายหวีเอาไปตำบักหุ่งทุกคน จ้า จ้า กำลังงาม อันนี้ยายหวีสิลกไปตำจ้ะหัวนี่ ตำมื้อสวยนี่เลยนี่ ปลูกง่าย ลำต้นใหญ่เลยทุกคน ลำต้นก้านใหญ่ๆ แล้วมันออกดอกงามจ้ะทุกคน อันนี้มันโดนทากกินทุกคนนี่ หัวนี่ เห็นเขารีวิวในอันนั้นนะ เขาตัดออกทุกคน ตัดออกแล้วมันจะเป็นก้านเป็นแขนงออกอีกจ้ะทุกคน เดี๋ยวยายหวีจะเก็บไปผัดจ้ะ หัวนี่ แล้วก็ตัดออกครึ่งนึงให้มันแตกออกหน่อ ปลูกทีหลังทุกคนนี่ ปลูกช้ากว่าหมู่จ้า ลืมไปแหมทุกคน อันนี้ก็หว่านใหม่นะ เกิดแล้วผักชีนี่ ถั่วปลูกทีหลังจ้ะปีนี้ ช้ากว่าหมู่จ้ะ แต่ว่าก็ออกหมากอยู่นะทุกคน เห็นบ่ ออกหมากแล้วจ้ะ ยายหวีลืมจ้ะ อันนี้ก็ต้นหอมฝรั่งทุกคน ชนิดเหล้า ปลูกไว้หาได้ใส่ก้อยใส่ลาบ หาลืมลางเทื่อเนาะ ลืมซื้อมา มีฝรั่งหมู่โปแลนด์จ้ะ เพิ่นมาตัดเอาไปใส่กินซุอาทิตย์อยู่จ้ะ นี่ก็ฟักทองนะ ฟักทองไอ้นั่นนะ นี่จ้ะ บ่รู้ว่าจะได้กินบ่ทุกคนนี่ มีแต่ดอกตัวผู้เต็มเลยนะ อันที่มันเป็นหมากแรกๆ มันตายทุกคน บ่รู้ว่ามันเป็นหยัง เฮ้ย ได้กินอยู่นะทุกคน ฟักทองนี่ก็ได้ นี่จ้ะ นี่ ปลูกมัน ฟักทองอะไรนะ ลืมชื่อทุกคน พุด ฟักทองอีหยังก็ โอ้ ตายตอนนี้เห็นบ่ เน่าจ้ะทุกคน ชื่อฟักทองไอ้อะไรนะ สปาเกตตี้นะทุกคน นี่ปุ๋ยบีบ ซื้อมากินแล้วมาหว่านไว้อยู่หน้าบ้านนี่จ้ะนี่